ร่วมรีวิวช็อตเด็ดมวยลั่นจอโดยน้ำดื่มไทยน้ำดื่มรีเจนซี่ นิชชินโกซีรีส์ฮอตชิลี่ลอสเตอร์ ยาน้ำเชื่อมแก้ไอชวนปุ๋ยปีประกอบของเมชินอัมตราลูกกระตันอยู่บ้านเท่าไอเจ็บคอละลายเสมหะ สวัสดีอันยองชิกะครับและขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช็อตเด็ดมวยหน้าจอที่เทโรเจ็ด เอช ดี ครับก่อนดูคลิปกด subscribe ทาง Atipong ที่อยู่หน้าจอตรงนี้ครับมาดูศึก ONE ลุมพินี 41 นะครับเมื่อวันศุกร์ที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมาเมื่อปีที่แล้วครับคู่เอกของรายการวันนี้ครับเด็กดวงเล็กทีเด็ดเก้าสิบเก้านักสู้จอมแข็งโหดวัย ยี่สิบ ปีจากจังหวัดขอนแก่นผ่านไป สี่ ไฟท์ครับยังไม่เคยแพ้ใคร เปิดศึกอย่างแย่งชิงแต้มไฟท์ที่ ห้า อย่างนักรบแฟนเท็กซ์ครับมวยข่าวดุดันวัย ยี่สิบห้า ปีจากสุรินทร์คืนฟอร์มเก่งหยุดความฮอตชกรุ่นน้องไว้ให้ได้ครับในกติกามวยไทยรุ่นฟลายเวทตอนนี้สิ้นเสียงระฆังครับไม่เท่าไหร่ครับโอ้โหนักรบเต็น เตรียมตัวเป็นอย่างนี้ครับลุยแบบดุดันส่วนเด็กดวงเล็กยังตั้งหลักไม่ได้เน้นถอยตั้งรับปลอดภัยไว้ก่อนครับทางของยกสองนักรบครับพอ โดนเข้าถึงตัวตลอดได้ชกขวาเข้าเต็มหน้าทำเด็กดวงเล็กโดนนับแปดทันทีครับเดี๋ยวนั้นใส่ให้หมัดเลยทีเดียวนะครับคุมแต้มไว้ก่อนครับยกตัดสินนักรบครับนักรบยังคงยิ่งความมั่นใจไม่อึดอัดเท่าไหร่ครับ แม่ไล่อิดได้ตามเท่าไหร่เพราะจนนวมปอสุดท้ายจนหมัด เต็มท้องโอ้โห หมด หมดสภาพแข้งคาที่เลยครับยุติเลยนะครับแม่นักรบครับของฝ่ายจาสุรินทร์ครับน็อกไปยกจัดยัดพับบ่าคว่ำครับเอาชนะไปได้อย่างไฟที่ห้าของเขาในวันนี้ครับก็คว้าในวัน สามแสนห้าหมื่น บาทครับก่อนจะเซ็นเซ็นสัญญาสู่วันใหญ่นะฮะนานี้ก็น่าติดตามกันครับแหมกำลังใจเรื่องอย่างต่อเนื่องครับอ่ะก็เป็นกำลังใจให้กับ นักรบอีกด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ